ฉีกโหมดน่ารัก สู่ลุคสาวสวยสุดแซ่บ เก๋ไก๋ สไลเดอร์แปลงโฉมต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกหนึ่งคนสำหรับเก๋ไก๋ สไลเดอร์ หรือณัฐธิชานามวงศ์โดยจุดเริ่มต้นของเธอนั้น เก๋ไก๋ได้เริ่มทำช่อง ยูทูป มาตั้งแต่ช่วงที่ยังเรียนอยู่ชั้นปีที่สอง โดยเริ่มจากการทำคอนเทนต์ cover เพลงลงช่องของตัวเองแต่คอนเทนต์ที่ทำให้เก๋ไก๋กลายเป็นที่รู้จักและโด่งดัง ก็มาจากคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าปลดหนี้ให้คุณแม่ และนอกจากนี้ภายในช่องเก๋ไก๋ เธอยังได้มีคอนเทนต์ออกมาให้แฟนคลับรับชมกันหลากหลายรูปแบบ ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ถึงกับขยี้ตารัวๆ กับการเปลี่ยนลุคต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ของเก๋ไก๋ ซึ่งการเปลี่ยนลุคของเจ้าตัวในครั้งนี้ เรียกได้ว่าฉีกภาพลักษณ์สาวน้อยหน้าใสเบอร์สุด เพราะเก๋ไก๋ลงทุนเปิดโหมดสวยแซ่บเท่จัดเต็ม ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เพื่อถ่ายโปรไฟล์และ rate card ใหม่โดยเฉพาะ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะนอกจากแฟนๆ จะได้ชื่นชมลุคใหม่ของเก๋ไก๋แบบเต็มๆตาแล้ว ในส่วนของลีลาการโพสท่าให้ช่างภาพรัวชัตเตอร์ ก็ยังดีงามไม่แพ้กันอีกด้วย จนงานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่น